เกิดวันที่ 9 <coughs> วันนี้วันที่ 16 ก็ตีให้สัก 6 วันกว่าๆ วันนี้เข้าวันที่ 7 ลูกบิ๊กโชว์ลูกสาวบิ๊กโชว์ อายุ 6 วัน นิดๆ สุขภาพแข็งแรงดี สุขภาพแข็งแรงดี กินนมเก่ง แข้งขายาว ขี้เล่น เป็นมิตร หน้าตา สวยเลยทีเดียว สีน้ำตาล เม็ดมะขาม อาจจะมีท้องขาวนิดหน่อย แต่ อนาคตหากกินหัวอาหาร หรือสี เดิมแท้ เขาออกมา ก็คงจะเป็นสีน้ำตาลกลืนไปหมด จะเหลือก็นิดหน่อย คงไม่ขาวเลยทีเดียว จริงๆวัวขาวก็มีความสวยงาม ในแบบฉบับของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ขอให้เป็นขาวแล้วโบด ล่าเริง สดใส ดูมีความสุข ตัวจริงสวยกว่า ในวิดีโอเยอะ ท้ายสวย นี่คือลูกวัว 6 วัน เป็นน้องสาวของเดวิด เป็นน้องสาวของทายาท CY096 อันนี้คือ ลูกสาวบิ๊กโชว์ทายาทของบิ๊กโชว์ kr563 โดยใช้ แม่พันธุ์ ตัวเดียวกัน ก็คือแม่พันธุ์ลูกผสม ได้ลูกมา2ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่3 ตั้งแต่มาอยู่ในฟาร์มนี้ 2 ตัวแรกเป็นตัวผู้ ตัวที่3 ได้ทายาทสืบต่อ ก็คือเป็นตัวเมียเพศเมีย จะติดตามอยู่เรื่อยๆ เพื่อดูพัฒนาการของลูกวัว ในแต่ละ สายพันธุ์ ซึ่งก็เป็นบราห์มันเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ ต่างแค่พ่อพันธุ์เท่านั้นเอง แต่ขึ้นชื่อว่าบราห์มัน ยังไงแล้วเอกลักษณ์ จุดเด่น ของเขาก็ไม่จะแตกต่างกันเท่าไหร่ นี่คือเลี้ยงแบบ พื้นบ้านไม่ได้ขุน เลี้ยงหญ้าเลี้ยงฟาง เน้นหญ้าเน้นฟาง เพื่อลดต้นทุน หญ้าก็ได้จาก นา ส่วน หญ้า ฟางก็ได้จากนาเช่นกัน หญ้ามีปลูกเพิ่ม ที่สวนซึ่งมีพื้นที่อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ เพิ่มต้นทุนมากมายนัก ต่อให้ราคาวัวจะขึ้นจะลง ก็หมายถึงกำไร อาจจะต่างกัน แต่ ให้ขาดทุน ถ้าเลี้ยงแบบนี้โอกาสขาดทุน ไม่มี อยู่ที่ว่าจะได้กำไรมากน้อยเท่านั้นเอง ราคาวัวขึ้น กำไรก็มากขึ้น ราคาวัวลง กำไรก็น้อยลง ไม่เหมือนโคขุน ที่จะต้องซื้อหัวอาหาร ตามโปรแกรม นั่นคือมีต้นทุนสูง มากขึ้น การเลี้ยงวัวในวิถีชีวิตชาวบ้าน ควรจะเลี้ยงแบบนี้ เพื่อลดต้นทุน สร้างรายได้เป็นเงินเก็บ อย่างไรก็ดี จากที่ ประเมิน เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆ การเลี้ยงวัว ถ้าไม่คิดอะไร ก็ ดีกว่าซื้อทองเก็บไว้ ซึ่งราคาทองต้องรอทองขึ้น แต่ว่าราคาวัวต่อให้ราคาลงยังไง เสียก็ ถ้าเป็นเพศเมียก็ ปีหนึ่งสองปีก็เบิ้ล ใช้คำว่าเบิ้ล ราคาเบิ้ลขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามีทายาท มีลูก ราคาลูกก็แตกออกไปอีก แต่คนเลี้ยงวัว ต้องเข้าใจอยู่อย่างว่า เป็นงานที่ไม่ได้ ใส่สูทผูกไท มาเดิน สง่างามในแคทวอล์กแต่ว่าเป็นงานที่เปื้อนฝุ่น เปื้อนโคลนขี้วัว แต่ก็มีความสุขไปอีกแบบ สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ